บายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนมาของสุบอนนะจ๊ะเด้อพี่น้องจ๋าเอานี้มากินข้าวน้ำแพรวาจ้ะพี่น้องจ๋ากินข้าวแลงนะคะผลเสียงผัดลบบ่เสียงอันนั้นนางโบโบโบอยู่มีอัน มีสมผักจ้ะพี่น้องจ๋าผักไอ้กาดดองนั่นละแล้วก็มีอันทอดหมู ทอดหมูจ้ะแล้วก็มีอันลาบปลาดุกจ้ะพี่น้องจ๋าลาบปลาดุกแล้วก็มีผักแล้วก็มีอันไอ้หมกหน่อไม้ไก่จ้ะแล้วก็มีผักสดมาเป็นสวนคือเก่าจ้ะเอา
บายจ้ะพี่น้องจ๋า
เอาเถอะ
กินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลง
เบ้าในที่ปากนะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ากินข้าวจ้ะเอาเสียงหมาอดเลยเนาะเสียงอีหยังวะฮะเสียงอีหยังโบโบอยู่น่ะเสียงพะลุจะสู้คดีทุกคนเปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยน่ะ
มันเป็น
เสียงดังโบโบโบด้วยน่ะเสียงพะลุ
มันเป็นตู้
ตู้ใหญ่พุ่นละตู้ใหญ่พุ่นไทยเป็นยังเสียเนาะพี่น้องเนาะกินเลยจ้ะมันดีว่าได้กินขึ้นไปสองฟิตให้แม่นี่เด้อสองฟิตใหญ่นี่บอกหมูน่ะมันใส่สองฟิตแน่ออกไปได้ออกไปผู้เดียวนี่นะมันมาจากข้าง
อ้าวสอง
มันคือออกไปคนเดียว
ให้กินเนี่ย
บอกว่าปิดเปิดไมค์ให้แน่ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนหลายกินข้าวกินข้าวกินข้าวฮ้อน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 ต้มผักใส่หนังหมูเห็นแล้วแปลงมาดูพี่น้องเอ้ยอืมจำปลาแดกบ้องเบ้มเบ้มครับเอาอ๋ออันเสียบเองอันใหม่ๆด้วยไอ้ตัวเนี่ยตัวผู้พี่น้องใหม่ๆเลยจะมามามันก็หลักรู้ตัวมันก็บอกเก็ตพอ
แล้วก็มันจือยัง
เอาก่อนไปอย่างนี้
อืม
ไอ้บท ปวดหัวข้างเดียวมับมับมับเลยเว้ย เหมือนกินพาราเนี่ย ข้าวเหนียวพี่น้องเลยไปว่ากินข้าวเหนียว
แบบอืม
อืม เหนียว ข้าวเหนียวสอง คือบัดงางมันเหลือแต่ มาเก็บกับเก็บอันมากเนาะ งามงามกับบ่
หมดแล้ว
ไม่จะตัดอย่างเดียวเนาะ
อืมมันกัดเราเราเนาะ มันหน่อยไม่หน่อย
อันนั้นก็บอกเก็บบัตรนี่ เขาคือบอกว่าจะเก็บบัตรอยู่คน
โอ้ยกินไปเลย
เมื่อก่อน หมูหวานนี่มักแซ่บๆเนาะ อ่าที่อยากนี่ออกเข้มหน่อยบ่เข้มละแซ่บหน่อย พอดีเลย อืมมันซะ ว่า กินได้หลายไปพัก ไม่ได้ยอมกิน
มันชามหนึ่งที่
อืม
ชามอยู่สองแล้ว
คุณยายกินเขาก็ได้กินเขาได้พี่น้องจ๋า
เก็บมาพามันพอดีเลย กินหนอมไร
อืม ได้ทำคว้าทุกที ร้านเหมือนได้บัตรนี่หรอ
แข็งบ้านดี
จังก็สด ถึงใจยาก ตัวกับบ้านนะ
ตายได้ไหน
ตัวใหญ่เคยซื้อหัวเที่ยวเลย เขาซื้อซื้อน้ำ เนี่ยแต่สาย ไม่แข็ง มัน เก่านะ
แข็งอ่อน
เห็นไหมเขาไฟเหมือนจะ ตากจะต้องขอขาย ต้องมีที่บ้าน
อ่า
แต่สดๆพี่น้องจ๋า
เล็กหน่อยใช่ไหมอยู่ไหม
บรูจ้า เขาไว้พี่น้องเด้อ จ้ะ อันนี้ของตัวไหน อันนี้ของ นี่ผักกู ผักจบแล้ว
กิน <coughs> ข้าวแข็งเลยสอง
จ้ะพี่น้องจ้า
ชามบุเมนหน่อยเลย
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่ๆสาระพอกินแพรวาทางเนาะ น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาปกคมจะได้รู้เรื่องกันนะจะจะเจ็บอย่าไข่เมื่อใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าเอา
สวัสดีครับ
อืม
ยังไม่ทันอิ่มเลย
ฮันอิ่มพี่น้องสิกินต่อเด้อย่านยาวหลายเนาะจ้ะเนาะ